มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันแซ่บคัก เมนูโปรดเลยจ้า ข้าวเหนียวพร้อมจ้า ขนมจีนค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ของแซ่บบ้านเฮาจ้า มาค่ะทุกคน กินนำกัน ส่ำนี้ก็แซ่บสุดแล้วจ้า ข้าวเหนียว ขาวสวยมาก ของกินของแซ่บจ้า หายากเด้อจ้าเด้อ แซ่บคักอีหลีจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน